สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม ธันวาคมทีมวอลเลย์บอลชายไทย มีคิวลงสนามพบกับทีมชาติสิงคโปร์ค่ะ เกมนี้ถ้ามองกันตามภาพรวมนะ ก็ต้องบอกว่าไทยนั้นได้เปรียบค่อนข้างชัดเจนค่ะ ทั้งในแง่ประสบการณ์ระดับผู้เล่นระบบทีม แล้วก็สภาพความพร้อมโดยรวมนะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะ เกมลักษณะนี้เราก็ไม่ได้ประมาทนะ เพราะกีฬาวอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่จังหวะเกมสามารถเปลี่ยนแปลงได้เร็วค่ะ หากเสียสมาธิหรือปล่อยให้คู่แข่งเล่นตามเกมของตัวเองไปอะนะ ถ้ามองที่ฝั่งทีมชาติไทยก่อนนะคะ จุดแข็งที่เราเห็นได้ชัดเลยคือโครงสร้างทีมค่ะ ทีมชาติไทยมีผู้เล่นที่ผ่านเกมระดับนานาชาติมาแล้วพอสมควร หลายคนเคยผ่านศึกซีเกม เอเชียนเกม และรายการชิงแชมป์เอเชีย ทำให้การยืนตำแหน่งการอ่านเกมและการประสานงานในสนามเนี่ยค่อนข้างนิ่งค่ะ จุดนี้จะช่วยให้ไทยคุมจังหวะได้ดีกว่า โดยเฉพาะช่วงต้นเซตนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากนะคะ เกมรุกของไทยในวันนี้คาดว่าจะใช้ความหลากหลายเป็นหลักค่ะ ไม่ได้พึ่งพาผู้เล่นคนใดคนหนึ่งมากจนเกินไป หัวเสานะคะ อย่างกัปตันทีมเนี่ยก็มีจุดเด่นเรื่องความเร็ว แขนไว ตบฉลาด เน้นหาช่องมากกว่าพลังค่ะ ในขณะที่บีหลังของไทยก็ถือว่าเป็นอาวุธสำคัญ เพราะสามารถเล่นบอลเร็วสลับจังหวะทำให้บล็อกของสิงคโปร์จับทางได้ยากอย่างแน่นอน หากมือเซตของไทยเปิดบอลได้แม่นนะ เกมรุกของไทยจะไหลลื่น แล้วก็กดดันคู่ต่อสู้ได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งจุดที่ไทยนั้นเหนือกว่านะคะ ก็คือด้านเกมรับ แล้วก็การต่อบอลค่ะ ลิเบโรของไทยและผู้เล่นแถวหลังเนี่ยอ่านเกมดีค่ะ รับเสิร์ฟก็ค่อนข้างนิ่ง ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากนะในเกมแบบนี้ หากรับบอลแรกได้ดี ไทยก็จะเป็นฝ่ายคุมเกมได้ทันที เกมสวนของไทยก็ถือว่ามีประสิทธิภาพค่ะ โดยเฉพาะลูกบอลที่ไม่สมบูรณ์จากฝั่งของคู่แข่ง ไทยก็มักจะเปลี่ยนเป็นเกมรุกแล้วก็ทำเป็นแต้มได้ค่อนข้างดีค่ะ ในมุมของเกมบล็อกกันบ้างนะ แม้ผู้เล่นไทยอาจจะไม่ได้สูงใหญ่เท่ากับทีมระดับท็อปเอเชีย แต่เมื่อเจอกับสิงคโปร์ก็ถือว่าสูสีนะ ขนาดตัวนะร่างกายอะไรต่างๆเหนือกว่าเล็กน้อย จุดสำคัญคือการยืนตำแหน่งและการอ่านทางบอลมากกว่าค่ะ ถ้าเราเรียกโมเมนตัมได้ตั้งแต่ช่วงเซตแรกนะคะ ก็จะลดเกมรุกของสิงคโปร์ได้มากค่ะ และถ้าเราจะพิจารณาทีมชาติสิงคโปร์กันบ้างนะคะ จุดเด่นของพวกเขาคือความขยัน แล้วก็ความมีวินัยในการเล่นวอลเลย์บอลค่ะ ผู้เล่นสิงคโปร์มักเล่นตามระบบไม่ค่อยเสี่ยงเกินจำเป็น เน้นลูกที่เสิร์ฟกดดัน และพยายามทำเกมยืด เพื่อรอความผิดพลาดของคู่แข่ง เพราะว่าพวกเขานั้นมีความขยันแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะ สิ่งที่ไทยจะต้องระมัดระวังคือหากปล่อยให้สิงคโปร์เล่นแบบไม่กดดัน พวกเขาจะเริ่มมั่นใจแล้วก็จะสร้างปัญหาให้กับทีมชาติไทยได้ค่ะ เกมรุกของสิงคโปร์โดยรวมยังไม่ได้หลากหลายเท่าไทยหรอกนะคะ เขาก็พึ่งหัวเสาด้านนอกเป็นหลัก แล้วก็เน้นลูกตบจังหวะเดียว ถ้าไทยอ่านเกมได้เร็วบล็อกขึ้นพร้อมและรับหลังบ้านดีโอกาสที่สิงคโปร์จะทำแต้มต่อเนื่องก็ถือว่าน้อยค่ะและสิ่งที่จะต้องระมัดระวังคือลูกเสิร์ฟนะเพราะบางช่วงเนี่ยสิงคโปร์เขาก็จะเสิร์ฟหนักเสิร์ฟแรงทำลายเกมรับของไทยเราตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะรูปเกมที่คาดว่าจะเห็นได้ในวันนี้เนี่ยไทยน่าจะเป็นฝ่ายครองเกมได้มากกว่าค่ะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของต่ายนะตั้งแต่ต้นเซตเลยหากไทยออกสตาร์ทได้ดีทำแต้มหนีเร็วก็จะทำให้สิงคโปร์ต้องเร่งเกมแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้ไทยสวนกลับได้ง่ายขึ้นค่ะแต่ถ้าไทยเราเริ่มเกมช้าเสียแต้มจากความผิดพลาดของตัวเองเกมมันอาจยืดเยื้อแล้วก็ทำให้เสียพลังงานโดยไม่จำเป็นนะอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือการหมุนเวียนเปลี่ยนผู้เล่นค่ะเกมนี้อาจจะเป็นโอกาสให้ทีมชาติไทยได้ทดลองระบบมีการ rotation อย่างที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงเราได้เคยทำนะคะหรือบางทีอาจจะมีการสลับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะให้ผู้เล่นบางคนได้มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีในระยะยาวแต่ทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโค้ชด้วยนะคะแล้วก็ต้องดูความรัดกุมเป็นหลักค่ะไม่ให้เกมเนี่ยปล่อยหลุดมือเพราะว่าทุกแต้มมันมีความสำคัญมากๆโดยภาพรวมแต่มองว่าไทยเราเหนือกว่าในหลายมิตินะไม่ว่าจะเป็นศักยภาพผู้เล่นระบบทีมและประสบการณ์ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอลุ้นรอเชียร์กันแล้วล่ะค่ะว่าวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติไทยเจอกับสิงคโปร์นะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลชายจะเป็นอย่างไรมาร่วมให้กำลังใจนักกีฬาวอลเลย์บอลชายของเรากันนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใกล้แล้วนะคะทุกคนรอลุ้นรอเชียร์กันได้เลยค่ะขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นกันว่าอย่างไรนัดนี้ไทยจะชนะเท่าไหร่สกอร์จะเป็นเท่าไหร่ลองเดากันดูนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ